สวัสดีทุกคนฉันคิดว่าเราทุกคนรู้ว่าการแปรงฟันของคุณเป็นส่วนพื้นฐานของสุขภาพของเราฟันของเรามีความสำคัญ อย่างยิ่งนั่นคือเหตุผลที่เราควรให้พวกเขามีความเหมาะสมการบำรุงรักษาและเพื่อให้สามารถเพลิดเพลินไปกับฟันที่แข็งแรงและแข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการสะสม ของแบคทีเรียของหินปูนหรือฟันผุทุกชนิดที่มาจากรากและสิ่งที่นำไปสู่การสูญเสียฟันตอนนี้ไปพบทันตแพทย์มีราคาแพงมากดังนั้นฉันจะแสดงวิธีที่ง่ายที่สุดในก อาทำความสะอาดฟันของคุณไม่ใช่ออกจากบ้านฉันจะทำซ้ำส่วนผสมทั้งหมดในความคิดเห็นที่เราต้องการช้อนผิงโซดาครึ่งช้อนโต๊ะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครึ่งช้อนชาเกลือน้ำอุ่นน้ำยาฆ่าเชื้อน้ำยาบ้วนปากแปรงสีฟันที่ว่างเปล่าไหมขัดฟันถ้วยที่คุณเลือกและลองไปใช้ถ้วยและผสม เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือครึ่งช้อนชาจากนั้นชุบแปรงสีฟันด้วยน้ำอุ่นและจุ่มลงในส่วนผสมแปรงฟันของคุ นะเป็นเวลาห้านาทีน้ำลายคายจากนั้นผสมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ครึ่งช้อนชากับน้ำอุ่นครึ่งแก้วแล้วล้างปากของคุณเป็นเวลาหนึ่ง นาทีหลังจากนั้นให้คายมันออกแล้วล้างออกครึ่งหนึ่งถ้วยน้ำเย็นจากนั้นใช้ไหมขัดฟันด้านข้างด้วยไหมขัดฟันคุณต้องระวังไม่ให้เกาเหงือกเพราะอาจทำให้ระคายเคืองอและ ความเสียหายและในที่สุดก็ล้างปากด้วยน้ำยาบ้วนปากน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดขอแนะนำให้ทำซ้ำขัน ต้นตอนทุกสองวันเคล็ดลับสำหรับรอยยิ้มที่สวยงามสตรอเบอรี่และมะเขือเทศอุดมไปด้วยวิตามินซีที่ดีต่อสุขภาพช่องปากเพียง ใช้ผลไม้เหล่านี้โดยตรงฟันและปล่อยให้มันทำงานประมาณห้านาทีคุณสามารถลองทำขั้นตอนนี้กับมะนาวและส้มและพ่อแต่ไม่เกินห้า นาทีก่อนที่จะบริโภคชีสวิสอาหารช่วยต่อต้านกรดที่เกี่ยวข้องกับการผุกร่อนเคล็ดลับพิเศษเพิ่มเติมจากช่องทางของเราอย่างสม่ำเสมอแปรง ฟันของคุณ โปรดจำไว้ว่าการกินอาหารรสเผ็ดช่วยกระตุ้นน้ำลายและลิซ่าดังนั้นน้ำลายจึงทำความสะอาดปากของคุณตามธรรมชาติ เออก่อนเข้านอนเช็ดฟันด้วยเปลือกส้มหรือล้างปากของคุณมันจะฆ่าแบคทีเรียลองใช้เครื่องมือเหล่านี้และคุณจะสังเกตเห็นความแตกต่างหากวิดีโอนี้ มีประโยชน์สำหรับคุณกดนิ้วหัวแม่มือขึ้นสมัครสมาชิกช่องอย่าลืมกดกริ่งที่เปล่งออกมาตามเวอร์ชั่น วี ไอ